Space การจัดวางตำแหน่ง แบ่งออกเป็น เซตที่ 1 พื้นฐานดวงชะตา เซตที่ 2 ดวงปัจจุบัน เซตที่ 3 ดวงอนาคต เซตที่ 4 ดวงความรัก เซตที่ 1 พื้นฐานดวงชะตา เซตที่ 1 พื้นฐานดวงชะตา ความหมายของตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 Significator หมายถึงตัวเราเอง ตำแหน่งที่ 2 Crossing Guard หมายถึง อุปสรรค ที่เข้ามาในขณะนั้น ตำแหน่งที่ 3 Closing Guard หมายถึงการยอมรับสภาพปัจจุบัน ตำแหน่งที่ 4 Base of the Matter หรือพื้นฐานของเรื่องในอดีต ตำแหน่งที่ 5 Past Influence หมายถึงจิตใต้สำนึก ตำแหน่งที่ 6 Forthcoming Influence หมายถึง อิทธิพลที่คุกคามเข้ามาในอนาคต ตำแหน่งที่ 7 Where one finds oneself หมายถึงทางที่หาค้นพบ ของตัวเอง หรือทัศนคติ ตำแหน่งที่ 8 Views of Others หมายถึง มุมมองรอบๆ ตำแหน่งที่ 9 Hopes and Fear หมายถึง ความหวังและความกลัว ตำแหน่งที่ 10 Final Outcome ผลลัพธ์สุดท้าย การนับตำแหน่งอายุ จร เราจะนับตั้งแต่ ตำแหน่งที่ 4 อายุ 20 ถึง 23 ปี ตำแหน่งที่ 5 อายุ 24 ปี ตำแหน่ง ที่ 2 อายุ 25 ถึง 26 ปี ตำแหน่งที่ 6 อายุ 27 ปี ตำแหน่งที่ 3 อายุ 28 ถึง 29 ปี และตำแหน่งที่ 7 อายุ 30 ถึง 33 ปี ตำแหน่งที่ 8 อายุ 34 ถึง 36 ปี ตำแหน่งที่ 9 อายุ 37 ถึง 39 ปี และ อายุ ตำแหน่ง 40 ตำแหน่งที่ 10 อายุ 40 ปี ตำแหน่งที่ 6 อายุ 41 ถึง 43 ปี ตำแหน่งที่ 3 อายุ 44 ถึง 46 ปี ตำแหน่งที่ 7 อายุ 47 ถึง 49 ปี ตำแหน่งที่ 8 อายุ 50 ถึง 52 ปี ตำแหน่งที่ 9 อายุ 53 ถึง 55 ปี ตำแหน่งที่ 10 ตำแหน่งสุดท้าย เราจะนับอายุ ตั้งแต่ 56 ถึง 58 ปี ตำแหน่งที่ 6 อายุ 59 ถึง 61 ปี ตำแหน่งที่ 3 อายุ 62 ถึง 64 ปี ตำแหน่งที่ 7 อายุ 65 ถึง 67 ปี ตำแหน่งที่ 8 อายุ 68 ถึง 70 ปี ตำแหน่งที่ 9 อายุ 71 ถึง 73 ปี และตำแหน่งที่ 10 อายุ 74 ถึง 76 ปี เราอาจจะนับวนไปใหม่ ได้ถ้าเราอยาก จะนับอายุที่เพิ่มขึ้น เซตที่ 2 ดวงปัจจุบัน เซตที่ 2 ดวงปัจจุบัน ตำแหน่งของเดือน แบ่งออกเป็นช่วงที่ 1 ครึ่งปีแรก ตำแหน่งที่ 6 January หรือเดือนมกรา ตำแหน่งที่ 3 February หรือเดือนกุมภา ตำแหน่งที่ 7 March หรือเดือนมีนา ตำแหน่งที่ 8 April หรือเดือนเมษา ตำแหน่งที่ 9 May หรือเดือนพฤษภาคม และตำแหน่งที่ 10 June มิถุนายน ส่วน ช่วงที่ 2 หรือครึ่งปีหลัง เราจะนับ อายุตำแหน่ง ที่ 7 จูน มิถุนายน ตำแหน่งที่ 8 July and August กรกฎาคมและเดือนสิงหา ตำแหน่งที่ 9 September and October กันยายน และเดือนตุลาคม ตำแหน่งที่ 10 November and December เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ไพ่เซตที่ 3 ดวงอนาคต เซตที่ 3 ดวงอนาคต ตำแหน่งของปี ตำแหน่งที่ 1 อายุ 20 ถึง 23 ปี ตำแหน่งที่ 2 อายุ 24 ถึง 26 ปี ตำแหน่งที่ 3 อายุ 27 ถึง 29 ปี ตำแหน่งที่ 4 อายุ 30 ถึง 33 ปี ตำแหน่งที่ 5 อายุ 34 ถึง 36 ปี ตำแหน่งที่ 6 อายุ 37 ถึง 39 ปี ตำแหน่งที่ 7 อายุ 40 ถึง 43 ปี ตำแหน่งที่ 8 อายุ 44 ถึง 46 ปี ตำแหน่งที่ 9 อายุ 47 ถึง 49 ปี ตำแหน่งที่ 1 ใหม่นะครับ อายุ 50 ถึง 53 ปี ตำแหน่งที่ 2 อายุ 54 ถึง 56 ปี ตำแหน่งที่ 3 อายุ 57 ถึง 59 ปี ตำแหน่งที่ 4 อายุ 60 ถึง 63 ปี ตำแหน่งที่ 5 อายุ 64 ถึง 66 ปี ตำแหน่งที่ 6 อายุ 67 ถึง 69 ปี ตำแหน่งที่ 7 อายุ 70 ถึง 73 ปี ตำแหน่งที่ 8 อายุ 74 ถึง 76 ปี ตำแหน่งที่ 9 77 ถึง 79 ปี นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถนับอายุต่อไปเรื่อยๆ โดยการกลับไปนับไปวนใหม่ 0 การเปลี่ยนแปลง 1 ความคิดที่เริ่ม 2 จิตวิญญาณ 3 ภาวะเจริญพันธุ์ 4 ความเป็นผู้นำ 5 ความยอมรับคนอื่น 6 การเลือก 7 ชัยชนะ 8 ความตั้งใจ 9 การแสวงหา 10 โชคชะตา 11 ความสมดุล 12 การอุทิศ 13 สถานการณ์ยากลำบาก 14 การควบคุม 15 ความปรารถนา 16 ล่มสลาย 17 ความหวัง 18 ความคลุมเครือ 19 แสงแดด 20 การเกิดใหม่ 21 เสร็จสิ้นสมบูรณ์